สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนานา เอฟ ซี สุขุทุกคนเลยนะครับก หลังจากที่ห่างหายจากการลงคลิปไปโดนครับมื้อนี้ผมก็ได้มาเลาะเบิ่งหนูกับพานอองครับผมบ่ได้มาหรอกครับพานอองมาหาเห็ดปวกแล้วมาพ้อหนูครับมาเบิ่งครับนี่ครับ อืม นี่ครับทางมันครับนี่ทางมันเขาไปผุนเลยครับผุนหูมันครับเอ้ยจ๊ะเลยครับนี่ เดี๋ยวนะหัวเชือเอาหัวเชือก่อนนำกระเป๋า นี่ครับ ผมกับบ่ได้หายไปไสเด้อครับผมกะ บ่ได้ลงคลิป โดนเติมครับนี่กลับมาครับนี่ครับหัวเชื้อสูตรหงายทองเก้าครับพี่เพียนาครับพี่เพียนาท่านไหนสนใจก็ทักเข้ามาได้คือเอาครับผมก็ยังมีจำหน่ายตลอดครับมาครับสิพามาลุยครับมื้อนี้ นี่ครับมื้อนี้ก็เอามาแค่หาหาอันเลยครับหากับดัก เห็นมันมีอยู่หูหนึ่งสองหูเลยครับฝั่งนั้นหนึ่งฝั่งนี้หนึ่งก็สิลัดไว้น้ำทางมันแค่นี้เลยครับ อืม ขี้ไตในปีที่แล้ว มันก็จะแข็งๆจังหน่อย นี่ครับก่อนที่ใส่ทำมันขึ้นสนิมครับขูดหงา นี่ครับ นี่ครับดึงอย่างเดียว นี่ครับมาเชื่อสูตรไม้ทองที่เอา นี่ครับใส่มันมินๆที่สุดเลยครับ นี่ครับ แล้วก็มัดไว้ นี่ครับหลังจากที่ห่างหายไปโดนครับนี่ก็มาใส่หน่วยเบื้องแล้วไปครับเดี๋ยวพาไปใส่อีกครั้งนึงครับ นี่อีกจุดหนึ่งครับด้านหลังครับเดี๋ยวฟังก่อน นี่ครับเวลาใส่กับดักผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อืม มา อืมมันก็จะเอาอย่างนี้เลยอู้มึงมันกัดไหม นี่ครับมาเชื่อชูไงถองเราครับพี่พี่นะ อืม อย่าลืมมัดไว้เผื่อมีหมามีแมวมา ลากกลับไป หามาขาบเอาหนู อย่าลืมมัดไว้ตลอด ไปครับหาเบิ้งของใส่อีก มาครับนี่อีกจุดหนึ่งครับ หน้ามันก็ยังมีหนามอยู่ด้วยครับนี่แต่มันก็มี ทางหนูมันแลนมาอยู่ ทางแบบน้ำน้ำมันก็ใส่ขางน้ำครับ เชือกสูตรไม้ทองที่เรา อืม แจ๋ว นี่ครับอันสุดท้ายครับพี่เพียนาครับมึงนี่มันมันหนูแบบว่ามันกำลังออกจากง่ายหรือออกจากงั้นนี่ครับมันก็แนมบ่ทันหูปานใดก็ใส่รัดไว้เลยครับ นี่ผมใส่ใส่ข้างบนเลยเห็นทางมันแลนเป็นขุยๆ ใส่ไว้ข้างบนเลย นี่ครับมาเชื่อสูตรไงทองที่เราครับพี่พิจารณาครับ มัดไว้ ครับพี่พี่นาครับกระถารุ่นอีกที่น้ำกันต้นเสาครับอันนี้ก็ใส่เสร็จแล้วครับหาอันครับสีหมานจากหางก็รอรุ่นต้นเสาครับไปครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่พี่นานาสุขุทุกคนครับวันนี้ก็สิพามายามกับดักครับวันนี้เป็นเสาร์วันที่ยี่สิบสี่ครับตัวที่ผมมาใส่ไว้หมู่บ้านซีหาล้างนี่แหละครับนี่ไปครับไปยามน้ำกันครับ แถวบ้านผมก็เริ่มหนาวเลยเด้อครับนี่ เริ่มหนาวแน่แล้วแถวบ้านครับ โอ้ เรียบร้อยตั้งก่อน โอ้ยเอาไง โอ้ดึงกับดึงอือใส่ถ้วยครับใส่ถ้วย โอ้นี่ครับ โอ้กำลังถือใหม่ๆเลยครับนี่กำลังถือ ยังอ่อนๆอยู่ครับง่ายทุ่งเต็มเลยครับเต็มเลย แต่ตัวข้างบนนี่ดิ โอ้ข้างบนก็อยู่ หมุนมาเลย โอ้ยานวนมาอยู่ครับได้ได้ขน นี่ได้ได้ขน โอ้ อันนั้นอยู่พี่ เอาพี่ โอ้นี่บันทึก อันนี้หลอนเอียนอันนี้หลอนเอียนครับ โอ้อันนี้ครับสองหางครับสองเดี๋ยวลงทางไหนวะ โอ้ตัวนี้กลางลำเลย หนู หนูแก้มโม่ตัวนี้ขึ้นตัวหน่อยอ่ะ โอ้หมด นี่ครับ สองครับ หมุนหมุนไป โอ้ถือกี่แก้ว โอ้ นี่ครับ สามหางครับหางสามหาง โอ้ ลำครับลำ โอ้ หมานดีวะยะ นี่ครับที่ขาดไม่ได้หัวเชื้อสูตรหงายทองเราครับโอ้ งานเมียชมครับเดี๋ยวขึ้นไปก่อน นี่ครับถ้าพี่ๆนานาท่านไหนสนใจหัวเชื้อก็ทักมาได้ด้วยครับมีจำหน่ายครับแล้วก็มีกับดักก็มีครับขี่ไต่ก็มีสุยางสุแนวครับ กะขอบคุณที่ติดตามรับชมครับกับบ่ได้หายไปไสแล้วครับกะถึงเวลาผมผมแล้วครับฤดูกาลลาหนูนี่เจอกันครับ กะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจผมนั่นนะครับคลิปนี้ขอตัวลากลับบ้านก่อนครับขอบคุณครับ สามหางครับสามหาง หาอันสามหาง